สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Blue Zone Thailand กันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะฟ้าก็จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับการเฉลิมฉลองเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะคะ หรือว่าการมีพฤติกรรมทางสุขภาพที่ดีทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงอย่างยั่งยืนค่ะ เราก็จะเรียกสัปดาห์นี้ว่าสัปดาห์แห่งเวชศาสตร์วิถีชีวิต หรือว่า Lifestyle Medicine Global Week นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองทั่วโลกค่ะ ซึ่งประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ วันแรกนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ค่ะ วันที่ สิบแปด ก็คือเหมือนกันแนะนำให้รู้ว่าอ่ะเราจะมาเฉลิมฉลองกันนะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดการตระหนักได้ว่าการเลือกใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีผลต่อความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ วันแรกเราเริ่มวันที่ สิบเก้า ค่ะ ก็จะพยายามตอกย้ำให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการจัดการกับความเครียดนะคะ โดยคอนเซปต์ของปีนี้ก็คือเราต้องการจะบอกทุกคนว่าความเครียดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่า stress is unavoidable ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะจัดการกับความเครียดเนี่ยได้ค่ะสำหรับความเครียดนะคะ เราก็คงไม่มีใครอยากจะหน้าเหมือนน้อง Upset Duck ตัวนี้ค่ะ เขาก็แนะนำวิธีที่จะจัดการกับความเครียดมาง่ายๆดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะ คือบอกว่าพยายามไปหาอะไรสนุกๆทำค่ะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนฝูงนะคะ ก็แนะนำให้ไปใช้เวลากับเพื่อนฝูงค่ะ เราพบว่าคนที่มีกลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันเนี่ยก็จัดการกับความเครียดได้ดีกว่า หรือว่านะคะจะหาเวลาไปนวด เช่นพวกมัสซาจบ้างก็ได้ และง่ายที่สุดค่ะ คือเราทุกคนย่อมต้องหายใจใช่ไหมคะ เขาพบว่าการฝึกหายใจค่ะ อาจจะหายใจเข้าลึกๆ นึกถึงกระบังลมนะคะ เป็นการหายใจแบบ สาม มิติค่ะ นับ หนึ่งถึงสี่ แล้วก็ค้างลมหายใจไว้นับ หนึ่งถึงสี่ และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมานับ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยทำแบบนี้อย่างน้อยสัก หนึ่ง นาทีเนี่ยก็ช่วยลดความเครียดในร่างกายของเราลงได้ค่ะ ถัดมานะคะ คือวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเราก็อยากจะ celebrate หรือว่าเฉลิมฉลองพฤติกรรมเพื่อสุขภาพก็คือเรื่องของการขยับร่างกายให้มากขึ้นหรือว่า be active หรือว่า move more นั่นเองนะคะ ซึ่ง move more ในที่นี้เนี่ยสำหรับผู้ใหญ่อายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปถึง หกสิบห้า ปีค่ะ เราแนะนำว่าให้มีการขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ จนไปถึง สามร้อย นาทีต่อสัปดาห์นั่นเองค่ะ ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีต่อสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ทยอยแบ่งค่ะ เช่น สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ อย่าไปหักโหมทำทีเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาที่เราแนะนำนี้นะคะ ก็แสดงว่าเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่ไม่ได้หนักมาก เช่นเดินเร็วๆนะคะ สักประมาณด้วยความเร็วประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าบางคนนะคะ ชอบออกกำลังกายแบบเต้นแอโรบิกเนาะ ไปเข้าคลาสฟิตเนส เอ่อ ยกวงยกเวทเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นพวก cross training เป็นพวก HIIT พวก high intensity interval training พวกนี้ก็คืออย่างน้อยแค่ เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ ต่อมาค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ แล้วก็อยากจะ celebrate เรื่องของการกินค่ะ โดยการกินเนี่ยเราก็เน้นว่าทานอาหารเนี่ยให้มันมีโภชนาการมีความหลากหลายนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเหมือนที่ฟ้าเคยพูดมาในหลายเทปก่อนๆเนี่ยความหลากหลายสำคัญกว่าปริมาณค่ะและถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพยายามเชียร์ให้ทุกคนนะคะทานอาหารที่มีแหล่งที่มาจากพืชมากขึ้น แหล่งที่มาจากพืชมีอะไรบ้างนะคะ ก็เช่นผักผลไม้เมล็ดธัญพืชนะคะ ถั่วต่างๆค่ะต่อมาค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมของปีนี้ เราก็เฉลิมฉลองเรื่องของการหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดค่ะ โดยในที่นี้เนี่ยของสัปดาห์นี้นะคะ ปีนี้ฟ้าอยากจะเน้นในเรื่องของการหลีกเลี่ยงเรื่องของการสูบบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่แบบมวนหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ที่เราเรียกว่าเวฟเนี่ย ทั้งสองแบบเนี่ยมีผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจทั้งคู่ค่ะ และไม่ได้จำกัดอยู่แค่ระบบทางเดินหายใจเท่านั้นนะคะ ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งด้วย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในบุหรี่แบบมวนเนี่ยมีแคดเมียมสูงกว่าที่ร่างกายเนี่ยควรจะได้รับเนี่ยมากถึง ยี่สิบ เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นวันที่เราเฉลิมฉลองเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เราเรียกว่า social connection นะคะ เราพบว่าการมีส่วนร่วมค่ะ การเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้เรามีชีวิตที่มีอายุยืนยาวขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะพวกโรคหัวใจและก็โรคความดันโลหิตสูงค่ะ เราทำอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ เช่นนะคะ โทรหาคนที่เรารักค่ะ วันนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่เราโทรหาคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เพื่อนๆลองไปนึกดูนะคะ ถ้ายังไม่ได้โทรเนี่ยวันนี้ฟังคลิปแล้วฟ้าก็แนะนำว่าให้โทรหาท่านเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านจากเราไปแล้วก็ลองดูซิว่าอ่ะมีญาติพี่น้องของเราที่ไม่ได้ติดต่อบ้างไหมหรือว่าแม้แต่ลูกๆของเรานะคะถัดมาค่ะ ก็อาจจะนัดการทานข้าวกลางวันนะคะ กับเพื่อนๆการนัดเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยมาสังสรรค์มาอัปเดตชีวิตบ้างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ หรือว่าจะออกไปทักทายเพื่อนบ้านบ้างก็ได้นะคะ หรือว่าจูงหมาอะไปดูว่าบ้านโน้นบ้านนี้เป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่ทำตัวแบบคุณป้าข้างบ้านนะคะ แต่ว่ามีความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่ดีค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็อาจจะทำเซอร์ไพรส์สามีภรรยาหรือว่าคนรักของเราได้ค่ะ เช่นอะครบรอบวันนู้นวันนี้เราลองส่งดอกไม้หรือว่าส่งของไปเซอร์ไพรส์เขาดูนะคะ หรือแม้แต่นะคะแค่ทำง่ายๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานหรือว่าขอบคุณคนที่ทำอะไรดีๆให้เราในแต่ละวัน เช่น ตอนข้ามถนนพี่รปภช่วยกันรถให้เราอาจจะหันไปขอบคุณเขา เรื่องง่ายๆแค่นี้เนี่ยก็เราพบว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้เราห่างไกลจากโรคเรื้อรังต่างๆได้นะคะ และสุดท้ายค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พฤษภาคม เราก็จะมาสนับสนุนเรื่องของการนอนที่มีคุณภาพดีกันค่ะ ซึ่งการนอนที่มีคุณภาพดีนั้น ถ้าบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงตามย้อนไปดูคลิปเก่าเลยนะคะ ว่าถ้านอนไม่หลับไปดูคลิปนี้นะคะ แต่ถ้านอนได้ดีอยู่แล้ว หรือว่าเอ๊ะแค่เพิ่งเริ่มมีอาการเนี่ย เราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยลองเอ่อฝึกพฤติกรรมนะคะ บางคนเขาเรียกว่า sleep hygiene หรือว่า sleep habit ก่อนนอนที่ดีค่ะ อ่ะมีอะไรที่เพื่อนๆลองทำได้บ้างแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็คืออันดับแรกเราจะหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดค่ะ แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ มือถงมือถือจอทีวงทีวีไอพง iPad แท็บเล็ตต่างๆเนี่ยวางให้ไกลจากตัวอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ อย่างที่สองอาจจะลองทานพวกชาแต่ไม่ใช่พวกชาดำโอ้โหแรงๆนะคะ อาจจะเป็นพวกชาคาโมไมล์นะคะ พร้อมกับการใช้กลิ่นพวกลาเวนเดอร์อ่อนๆ ก็ช่วยทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้มีโอกาสที่จะหลับได้ดีขึ้นค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยที่จำเป็นมากๆก็คือห้องนอนของเราค่ะควรจะต้องมืดนะคะ มืดสนิทเลยไม่มีแสงลอดเข้าตา ถ้ามันลำบากอาจจะลองหาอะไรมาปิดตานอนเหมือนเวลาเราเดินทางได้ค่ะ หรือหาอะไรมาอุดหูได้ถ้าเราอยู่ในที่ที่เราไม่สามารถจะทำให้สถานที่ที่เรานอนอยู่เนี่ยมันเงียบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นอกจากนั้นก็ก่อนนอนค่ะ อาจจะลองฝึกหายใจลึกๆหายใจออกยาวๆ อย่างที่ฟ้าแนะนำไปแล้วนะคะ เบื้องต้นว่าช่วยช่วยลดความเครียดได้นะคะ เป็นสี่สี่เนี่ยอย่างน้อยสักห้านาทีก่อนนอนค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นไปได้พยายามเข้านอนเวลาเดิมของแต่ละวันค่ะ เพราะเป็นตัวการเซตนาฬิกาในสมองเราให้จำได้แม่นว่าตอนนี้แหละที่ฉันควรจะเตรียมการผ่อนคลายตัวเอง แล้วก็จะได้เข้านอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนรายละเอียดนะคะของ pillar ต่างๆเนี่ยฟ้าแล้วก็ทีมของ เค เอ แอล เอ็ม เนี่ยก็จะนำมาค่อยๆอธิบายทีละหัวข้อทีละเรื่องให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่บอกให้เห็นภาพทั้งหมดว่าในเวชศาสตร์วิถีชีวิตหรือ Lifestyle Medicine เนี่ยเราดูแลทุกคนในด้านไหนบ้าง ก็คงยังมีความรู้แล้วก็มีเคล็ดลับอีกมากมาย ที่จะต้องคอยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเป็นระยะๆค่ะ ยังไงก็มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ